สวัสดีครับพี่น้องครับ
អណាទៅណាម្នាក់គ្នាទៅមកបាន
ได้ร้านแล้วก็เบิกไม้นะครับ
រ បាន ហាមជីជីគណាត់វា
เบิกกระทะ
អឺ ទៅតែកាត់
สองลูก เบิกยางสองเซนครับ
មកស្រុក តិចទៀតសិន មកនេះឯងមករត់
ไม่ต้องเบียร์กูเลย อุตส่าห์เบิกใหม่ให้อ่ะเอ้ย
ของ ยาวของยาว
มันต้องโอเค เออ
ใส่แต่หนีซื้อ
โอ้โห
អាណាបាញ់កងចាំមែនវ៉ា
ว้าว ว้าว
นาเด่น
ว้าวว่ะ
นามากเลย
ว้าวเพราะว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ดูดู
ยิ้มได้ยิ้มใหญ่เลยอี
ดูดูต้องอย่างนี้ เดี๋ยวจะทราบไหม
นาด้วยเนี่ย
โอ้รอรอรอ ใส่ชายกลางครับ เบิกไหม รอรอไปเลย นี่ ย่านบ่ทันงานพี่น้องคืนนี้ก็ ครับ จ๊ะเอ อย่างอะไรเขา อืม
เดี๋ยวให้กินมะกอกฮอลแลนด์น้ำ
อันนี้ให้กินก็เอามาปอกเลยบักอันนั่นน่ะบัก บักแอปเปิลเฮ้ย หาได้หวานนี่นะเนี่ยเอาบักแอปเปิลมากินนะ อ่ะ
มีกาแฟไหมเนี่ย
นะครับ
กาแฟเอาไหมกาแฟร้อน
<laughs> มีกาแฟร้อนกินด้วย ดีๆครับพี่น้อง ร้านอยู่ในปั๊มบางจากครับถนนเส้นสองซีครับ อ่าอยู่ระหว่างคูขัน คูขัน คูขันไปไหนวะเนี่ย ไผ่บึงจริงเหรอผมแล่นมาจากไผ่บึงแล้ว ครับ เนี่ยคุณหารแหละ อยู่ในปั๊ม โอ้บริการดีพี่น้อง บริการดีครับ อย่างมีทุกรูปแบบครับตามใจรถบรรทุกเลยครับ มือสองมีครับ ยางเปอร์เซ็นต์มี มียี่ห้อให้เลือกครับผม ราคาตามสภาพพี่น้อง ถูกใจชาวรถบรรทุกแน่นอน แต่ของเขารถมันแล่นไกลครับเบิกไม่เลยมาได้ มันสบายใจไปเลย
แต่ทางไหนก็มีน้ำมันใช้ตังค์
มันก็เอาใบบักขามก็ได้ด้วยไปซื้อเพื่อนว่า รับใบบักขามมาครับที่ไหน ฮะ ความ เอาแม่ความคิดดีได้ล่ะความคิดดีอยู่ แต่ไม่รู้ว่าการกระทำเป็นยังไงแต่ความคิดน่ะใส่ได้เลยล่ะ ไม่แรงเหรอครับ เป็นบ่ ก็ดีเนี่ยแทน รถเขาติดลมดูๆก็เอานี่แบงไป เป็นเป็นซี่มันบ่ เป็นซี่ปองมันบ่ รวมอันเนี้ย รวมรวมล้อรวมล้อกับยาง ปาด
ไม่คุยด้วย
มึง มึงรถกูดูเอา มึงได้ขี่ล้อเก่ามึง โอ้โหเพราะฉะนั้นมึงเอาถ้าว่าอยากเสียปองนึงให้ถอดคันพุ่นมาใส่คันนี้บ่
นะถ้าคนเอาเราอีแน่มวยนั่นน่ะ
น้อยนะเขาน้อยได้
โอ้เสียงยางหักเลย
ข้างหน้าบอก
พวกเนี่ยกาแฟเราเอาไปไหน อะ แล้วต้มอยู่ดิ นั่นหรอ รอแล้วรอแล้วแบบนี้
แล้วน้องก็จะเปลี่ยนเรื่องนี้กัน
นี่ โอ้เรา นอกสถานที่พร้อมแล้วเนี่ยเอาเบอร์โทรไปเลย แค่เราบริการนอกสถานที่เนาะ แล้วเบอร์โทรเมื่อวานนี่ เบอร์โทรอยู่กับเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเอาไว้ เดี๋ยวเอาเบอร์โทร เนี่ย อันนี้บริการนอกสถานที่พวกมันบอก แล้วแล้วจะมีจากกิโล
ร้อยโล
ร้อยโลโอเคเดี๋ยวเอาเบอร์โทรด้วย
ราคาก็แล้วแต่คุยกัน
ครับครับ
ถ้าเบอร์โทร ถ้าเอาบินเดี๋ยวจะเขียนบินให้เป็นเบอร์โทร
โอเคครับ
แต่ช่างไม่อยู่ไปหาหมอ
ครับ
ผ่าตัดเออตุ่มไขมันใต้หู
เพราะว่าเขาแลนเส้นนี่ดูอยู่ครับต้อง
จ้า
ตรงนี้ตรงนี้จะอยู่ ว้าว
รถไฟ
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ